เสือ ม้าม คันแทนา ลุยมื้อนี้ใส่อ่อน มาไก่หลังพันใส่ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงพวนพาแซ่บ มาให้มาหน้าที่เก่าเลยพี่น้องมาเล่นให้เล่นหน้าเฮาที่อ่าโต้ลมหนาวมื้อนี้มาสิมา เอาเนื้อมาซอยจุ ใส่อ่อนซอยจุ สามสิบปีพันตับพี่น้อง เสือฮ้องไห้ก็มี ม้าม สดๆบักไข่หลัง เป่งๆ คันเทน่า ใหญ่เติบอยู่คันเทน่าก็ได้มื้อนี้อ่ะ มามากินน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ ข้างสระลุงพวนนี่ล่ะ สิซอยเนื้อนี่บ่มันเนื้อธรรมดาเด้ครับนี่ เนื้อบักหอกของงัวแซ่บ แข็งดีที่สุด อ่ะพี่น้องสิต่อไปนี้สิทำพิธีการปรุงแก้วก่อนเนาะ ปรุงแก้วก่อน ปรุงแก้วปรุงแก้วที่แรกใส่ชูรสนี่ละก่อน อ๋ออ๋อนี่ละ น้ำปลาน้ำปลามา นี่ครับพี่น้องเอ้ย มาเอา เอาเอา บีพี่น้องบี บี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  บีสดสด เป็นพกเลย สดสด จวดจ้าจวดจ้าจวดจ้าโอ้โห ผมผมขนเดาผมเดาผมเดา บักพริกบักพริก ใส่หลายเพชรหลายเดี๋ยวมันมันสิเข้าตาพี่น้อง อ้าว ก้อนบักพริกใส่หน่อยไว้ไรใส่หลายบ่ได้เด้อเผ็ด ว่าพี่น้อง โอ้ลมหนาวมากเมื่อคืนพี่น้องโอ้จะมัน บรรยากาศโอ้ลมหนาวว่าซั่น มาสะลุงพวนผ้าแสบ ผ้าแสบผ้านัว เพียใส่ว่านี่คดบางงางด้วยนี่ ใส่เพียจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ใส่เพียจักหน่อย โอ้ครับอยู่ ใส่อีก โอ้ มา ใส่หม้อนี่ไว้ตัวนี้ นี่ มาพี่น้องบัดนี้ มันหอมใส่จักหน่อยแหน่ หอมใส่ตอนนี้รส เอาบาดนี่มา ตัวใดก่อนบักเสียเนี่ยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จังหน่อย เสียพี่น้องเสีย โอ้ย เสียพี่น้องเสีย มา กันนะ จักเบรกกันนะ ยกขวดเอาครับพี่น้องนี่ มา อืมเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เด้อนี่เด้อนี่เด้อ โอ้ยเสือ เสือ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  มามา อืม พี่น้องมาเด้อ มาเด้อปลาเกลือ ว่าไงนี่ เออ เจ้าไหมพี่น้องเจ้าไหม เยอะครับมา มา มาพี่น้องมา มาพี่น้องมา ตับสามสิบปีพันตับ ใส่ ใส่พี่น้องใส่ เอาใส่ทับพี่ใส่เปียง มาไก่หลังพันใส่ นะพี่น้องมามา เออ ไก่หลังนี่ไหม ม้าม ม้ามใส่คันแทนา ใส่เสือ ใส่เสือ ใส่ไส้อ่อนอีก พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เตรียมผักไว้ก่อน เตรียมผักอีเลิศไว้ก่อนพี่น้อง เออ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เสือ ม้าม คันแทนา ลุยมื้อนี้ ไส้อ่อน แซ่บเลยพี่น้อง บรรยากาศ แซ่บที่สุด